อ่าสวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะในวิชาสังคมศึกษาค่ะ วันนี้ครูโชจะมาพูดเรื่องลักษณะกายภาพนะคะ ค่ะสำหรับลักษณะกายภาพเนาะก็จะตรงกับมาตรฐานสห้าจุดหนึ่งแล้วก็จะมีตัวชี้วัดอยู่สองตัวนะคะตามหน้าจอเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยดีกว่านะคะ ค่ะสำหรับลักษณะกายภาพนะคะมันจะมีด้วยกันสี่เรื่องนะคะถ้านักเรียนเปิดหนังสือไปแล้วนะมันจะอยู่ที่หน้าแปดสิบแปดนะคะอยู่ที่หน้าแปดสิบแปดในหนังสือเรียนของเรานะคะเล่มนี้เลยที่มีภูเขาอยู่ด้านหน้าเนี่ยนะคะยี่ห้อเอ้ยสำนักพิมพ์พอวพอพานวแหวนจุดนะคะ หน้าแปดสิบแปดท่านเรียนเปิดแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยลักษณะกายภาพนะคะจะมีด้วยกันสี่อย่างที่เราจะต้องเรียนนะคะก็จะมีอะไรบ้างมีลักษณะภูมิประเทศนะคะลักษณะภูมิอากาศแหล่งน้ำแล้วก็พืชพันธุ์ธรรมชาตินะคะเดี๋ยววันนี้เราจะเรียนเรื่องแรกกันก่อนนั่นก็คือลักษณะภูมิประเทศส่วนครั้งหน้าเดี๋ยวครูโชจะมารวบสามเรื่องซึ่งมันไม่ยากเท่าไหร่นะคะไว้ในครั้งหน้าเลยก็คือภูมิอากาศแหล่งน้ำแล้วก็พืชพันธุ์ธรรมชาตินะคะ วันนี้เราพร้อมแล้วนะคะเริ่มเรียนกันเลยค่ะลักษณะภูมิประเทศคืออะไรก็คือลักษณะของพื้นผิวโลกที่แสดงให้เห็นถึงความสูงต่ำของพื้นที่นั่นเองนะเช่นถ้ามันสูงขึ้นไปมากนะคะอาจจะเป็นภูเขานะคะแต่ถ้ามันสูงไม่มากเท่าไหร่ไม่เกินหกร้อยเมตรอาจจะเป็นที่ราบสูงที่ดอนอะไรแบบนี้นะคะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าลักษณะภูมิประเทศหรือแผ่นดินที่ยื่นเข้าไปในทะเลแบบ เล็กๆเรียวๆยื่นเข้าไปในทะเลอันนี้ก็คือลักษณะภูมิประเทศที่เรียกว่าแหลมนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าลักษณะภูมิประเทศอันแรกที่เราจะต้องเรียนคืออะไรนะคะ อันแรกเลยก็คือภูเขานะคะเทือกเขาภูเขาเทือกเขาคืออะไรภูเขาเทือกเขาก็คือพื้นที่ที่สูงขึ้นไปมากกว่าหกร้อยเมตรนั่นเองนะคะอาจจะเป็นภูเขาลูกเดียวโดดๆหรืออาจจะเป็นภูเขาหลายๆลูกมาทอดเชื่อมแบบมาทอดยาวเชื่อมต่อกันหลายๆลูกอะนะก็จะเรียกว่าเป็นทิวเขาหรือเทือกเขานะคะทิวเขาเทือกเขาอาจจะกินพื้นที่หลายกิโลเมตรมากกว่าร้อยกิโลเมตรก็มีนะคะกินพื้นที่หลายจังหวัดเนาะอ่าฉะนั้นบางทีก็จะเป็นภูเขาโดดๆและบางทีในเทือกเขาก็มีภูเขาหลายๆลูกผสมกันอยู่ใช่ไหมคะอ่าเดี๋ยวครูมีภาพตัวอย่างให้ดูอันนี้ก็คือภาพของทิวเขานะคะอ่าต่อมา ภาพนี้จะเป็นภาพภูเขาลูกเดียวเลยค่ะนะคะอันนี้ครูเอาภาพมาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะก็คือเอามาจาก Google นั่นแหละนะคะเป็นภาพของภูเขาไฟที่อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นมีชื่อว่าภูเขาไฟฟูจิยาม่านักเรียนคุ้นชื่อไหมฟูจิยาม่านะคะภูเขาไฟฟูจิเนี่ยนะคะจะสูงกว่าระดับน้ำทะเลเท่าไหร่ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก เมตรนะคะ ฟูจิยาม่านะคะ อันนี้เรียกว่าเป็นภูเขาโดดๆเลย ไม่ใช่ทิวเขาหรือเทือกเขานะคะ ต่อมาอีกภาพหนึ่ง อันนี้ครูก็เอามาจากเป็นภาพของทวีปแอฟริกานะคะ เป็นภูเขาลูกเดียวโดดๆเลยนะคะ ชื่อว่า คิริมันจาโร ซึ่งสูงกว่าระดับน้ำทะเล ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบห้า เมตรนะคะอ่ะเดี๋ยวมีภาพ เทือกเขาให้ดูนะคะ อันนี้คือตัวอย่างของเทือกเขานะคะ เทือกเขาก็ผสมไปด้วยภูเขาหลายๆลูกนะคะ เทือกเขาทิวเขาคือภูเขาหลายๆลูกมาทอดยาวเชื่อมต่อกันไปนะคะ ในเทือกเขาหิมาลัยเนี่ยนะคะ ที่ครูเอาภาพมาให้ดูเนี่ย ก็จะมียอดที่สูงที่สุด มีภูเขาที่สูงที่สุดอยู่ยอดหนึ่งนะคะ ถ้าครูเอ่ยชื่อนักเรียนต้องรู้จักเพราะมันมีชื่อเสียงโด่งดังมาก ใครๆก็อยากไปพิชิตยอดเขานี้แหละนะคะ เพราะมันสูงที่สุดในโลกเลยนะคะอ่ะมาดูว่ามันคืออะไร มันคือยอดเขาเอเวอเรสต์ค่ะ คุ้นชื่อไหมคะ เอเวอเรสต์นี่สูงกว่าระดับน้ำทะเล แปดพันแปดร้อยสี่สิบเก้า เมตรนะคะ สูงที่สุดในโลกนะลูกอ่า มามาดูในประเทศไทยกันบ้างดีกว่า ในประเทศไทยนะคะ มีหลายทิวเขาหลายเทือกเขามากเลย ตั้งแต่เหนือจรดใต้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็มีนะคะ แต่วันนี้นะคะครูโชจะยกมาเทือกเขาเดียวก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาเรียนกันในห้องเรียนหรือครั้งต่อไปอีกครั้งหนึ่งว่าเทือกเขาในประเทศไทยมีอะไรบ้างนะคะอ่าอันนี้คือเทือกเขาขุนตาลลูกนะคะ เทือกเขาขุนตาลทำไมครูโชยกเทือกเขานี้มาเทือกเขาเดียวล่ะ มันเป็นเทือกเขาที่มียอดที่สูงที่สุดของประเทศไทยอยู่นั่นเองนะคะ ใครมีความรู้รอบตัวมั่งว่า จุดที่สูงที่สุดของประเทศไทยอยู่ที่ดอยอะไรอ่าติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกใครมีความรู้รอบตัวมั้งคะ สูงสุดของประเทศไทยอยู่ที่ ยอดดอยอะไร ยอดภูเขาอะไรอ่ะเฉลยนะคะ ซึ่งดอยเนี้ยอยู่ในเทือกเขาขุนตาลอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะคะอ่านี่คือภาพของ จุดที่สูงที่สุดของประเทศไทย อยู่ที่ดอยอินทนนท์ค่ะ สูงกว่าระดับน้ำทะเล สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมตร นักเรียนลองนึกภาพกลับไปที่เมื่อสักครู่ที่ครูบอกว่าสูงที่สุดในโลกอยู่ที่เอเวอเรสต์เท่าไหร่นะ แปดพันแปดร้อยเก้าสิบห้า เมตรใช่ไหมคะ นี่ขนาดประเทศไทยของเราสูงแค่ สองพันห้าร้อย กว่าเมตร ยังเห็นทะเลหมอกขนาดนี้ ไม่แปลกใจเลยค่ะ ที่เอเวอเรสต์จะปกคลุมไปด้วยหิมะใช่ไหมคะ มันสูงมากใช่ไหมคะ ยิ่งสูงยิ่งหนาว เอาละ ค่ะสำหรับลักษณะภูมิประเทศอันที่สองนะคะนั่นก็คือที่ลาดเชิงเขาเนินเขาที่ราบสูงหรือที่ดอนนะคะเดี๋ยวครูมีภาพมาให้ดูค่ะ ที่ลาดเชิงเขาเนินเขาที่ราบสูงที่ดอนก็คือพื้นที่นะคะที่มีความสูงกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรแต่ไม่เกินหกร้อยเมตรนะคะเราเรียกลักษณะพื้นที่แบบนี้ว่าที่ลาดเชิงเขาเนินเขาที่ราบสูงแล้วก็ที่ดอน โทษทีค่ะนักเรียนเคยไปเที่ยวภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานไหมบางทีเราขับรถไปตามเส้นทางเนี่ยทำไมบางทีมันเหมือนขึ้นภูเขาแต่มันยังไม่ใช่ภูเขานะบางทีนั่นแหละเขาถึงได้เรียกว่าภาคอีสานคือดินแดนแห่งที่ราบสูงไงบางทีมันมีที่ราบสูงค่อนข้างเยอะเนาะพื้นที่ที่มีความสูงกว่าระดับน้ำทะเลหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรขึ้นไปแต่ไม่เกินหกร้อยเมตรนะคะอย่าลืมนะคะมันเรียกว่าที่ราบสูงหรือที่ดอนนะคะอ่า ต่อ เอาละค่ะลักษณะภูมิประเทศนะคะอันที่สามเลยนะคะก็คือที่ราบที่ราบหน้าตาเป็นอย่างไรที่ราบคืออะไรนะคะครูมีภาพตัวอย่างมาให้ดูที่ราบคือพื้นที่ที่นะคะราบเรียบนะคะอาจจะมีความเป็นคลื่นเล็กน้อยพื้นที่เป็นคลื่นเล็กน้อยเป็นลูกระนาดหรือลูกฟูกได้แต่ต้องไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะคะเราเรียกพื้นที่แบบนี้ว่าที่ราบนะคะ ต่อมาลักษณะกายภาพอันที่สี่นะคะที่ครูโชจะพูดถึงคือที่ราบลุ่มหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าที่ลุ่มนะคะหน้าตาเป็นยังไงมีภาพมาให้ดูค่ะที่ราบลุ่มหรือที่ลุ่มก็คือที่ที่อยู่ใกล้แม่น้ำนั่นเองนะคะมีความสูงต่ำไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะคะแล้วก็ต้องอยู่ใกล้ๆแม่น้ำด้วยเราเรียกว่าที่ราบลุ่มหรือที่รุ่มนั่นเองนะคะ อ่ะอันสุดท้ายเราเรียกว่าชายฝั่งทะเลใครเคยไปเที่ยวทะเลมาบ้างก็จะคงจะนึกภาพออกที่มันมีชายหาดอะเนาะอ่ะชายฝั่งทะเลนะคะบางที่อาจจะเป็นกรวดหินนะคะอันนี้คือลักษณะของชายฝั่งทะเลนะคะอาจจะมีความเป็นอ่าวอะไรเงี้ยเนาะเอาละนะคะสรุปวันนี้ที่เราเรียนด้วยกันคือลักษณะกายภาพของ จังหวัดใช่ไหมคะกายภาพเนี่ยถ้านักเรียนเปิดหน้าแปดสิบแปด แปดสิบเก้า เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ดเนี่ยนะคะ มันจะมีเรื่องที่ครูโชพูดวันนี้อยู่ในนั้นเลยนักเรียนไปอ่านได้นะคะบางทีฟังครูโชแล้วครูโชพูดอะไรไม่รู้ไม่รู้เรื่องเลยไปอ่านเอาดีกว่าอ่านักเรียนก็ไปอ่านได้ที่หน้าแปดสิบแปด แปดสิบเก้า เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ดนะคะลองเปิดดูได้เลยนะลูกนะทีนี้ลักษณะกายภาพของจังหวัดที่เราจะต้องเรียนเนี่ยจริงๆยังไม่หมดมันจะยังเหลือภูมิอากาศเหลือเอ่อแม่น้ำแหล่งน้ำแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือพืชพันธุ์ธรรมชาติครูโชจะขอเอาไว้พูดในครั้งต่อไปแล้วกันนะนะอ้าววันนี้เรามาสรุปกันดีกว่าวันนี้เราเรียนไปมีอะไรบ้างหนึ่งภูเขา สอง ที่ราบเชิงเขาที่ราบสูงที่ดอนหรือที่ลาดเชิงเขานั่นเองเนาะ ต่อมาอันที่สามที่ราบ อันที่สี่ก็คือที่ราบลุ่มหรือที่ลุ่มและอันสุดท้ายชายฝั่งทะเลนะคะอ่าอย่าลืมไปทบทวนนะคะอยู่ในหนังสือหน้าแปด แปดสิบแปด แปดสิบเก้า เก้าสิบนะคะลองไปไปดูได้เลยนะคะเอาล่ะวันนี้นะคะ งานที่ครูโชอยากให้นักเรียนทำก็คือให้นักเรียนวาดรูปลักษณะกายภาพของจังหวัดนะคะคล้ายๆตัวอย่างแบบนี้เลยหรือนักเรียนจะวาดให้สวยกว่าภาพในตัวอย่างก็ได้นะคะแล้วก็ลงสีให้สวยงามตกแต่งเพิ่มเติมได้นะคะแล้วก็เขียนมาเลยว่าตรงนี้เรียกว่าภูเขาทิวเขาเทือกเขานะคะตามแบบเลยนะคะเอาให้สวยกว่าแบบนะคะอ่า สามารถดูได้จากหนังสือเรียนหน้า แปดสิบแปด แปดสิบเก้า นะคะวันนี้ครูโชจะฝากไว้แค่นี้อย่าลืมสวมใส่แมสเวลาออกนอกบ้านด้วยนะคะนักเรียนพกเจลเจลแอลกอฮอล์หรือสเปรย์แอลกอฮอล์ด้วยนะคะดูแลตัวเองนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย